สวัสดีครับ สวนตาเอกนะครับ วันนี้ ก็อยู่อีกมุมหนึ่งของสวนครับ แดดร่มลมเย็น นะครับลมกำลังพัดทีเดียวโอ้โหหลังจากทำภารกิจนิดหน่อย นะครับ จะให้ดูครับตรงนี้เป็น ริมสวนนะครับ อยู่ แถวข้างของสวนครับ แถวนี้ผมจะปลูกเป็น ต้นไม้ป่าครับ เป็นไม้ป่า ที่ เรายืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นยางนาครับ ยางนาเนี่ยต้นนี้ซื้อต้นกล้ามาครับ ต้นกล้าก็ซื้อมาวันนั้น3 ต้น 100นะ1 ต้น 2 ต้น 3 ต้นอยู่ตรงนี้ครับสวยๆนะครับ ดูนะฮะท่านดูครับโอ้กำแบบนี้ไม่รอบแล้วนะครับ2 กำได้แล้วนะ3 ปีกว่าๆนะครับ เนี่ย แล้วก็แถวนี้นะครับ แถวนี้เนี่ยยางนาอันนี้เพิ่งเอามาทีหลังนะเพิ่งเอามาทีหลัง อันนี้ครับซื้อมา อันนี้ต้นละ10 บาทวันนั้นซื้อมานะครับ ใน ออนไลน์ครับนี่ครับ ซื้อมาทางนี้ครับ นี่ก็เป็น มะฮอกกานีครับ อันนี้ต้นมะฮอกกานีก็3 ปีกว่าเหมือนกัน นะครับ ต้นมะฮอกกานีครับดูครับดูความสูงครับดู นะตรงเลยครับนะมะฮอกกานีนี่เนื้อไม้จะสวยมากทีเดียวครับคล้ายๆไม้สักนะครับ เนี่ยต้นมะฮอกกานี นะครับ ก็ ตรงนี้จะเป็น อันนี้ไม้สักครับ อันนี้ไม้สักนะไม้สักก็โตช้าสักหน่อยนึงแต่ว่าให้มีไว้ก่อนครับนะไม้สักตรงนี้ก็เป็นสลับกันไปครับ ไม้เป็นยางนาเป็นไม้สักไม้ นะแต่วันนี้เป็นยางนาไม้สักไม้ ไม้พยอมนะจะมีไม้พยอมมั่งไม้สักมั่ง มะฮอกกานีมั่งนะไม้ หลายๆชนิดครับฝั่งนี้นะครับสองแถวข้างนะครับ ข้างนี้จะเป็นสองแถวนี้ก็คือจะเป็นไม้ป่าครับ ไม้ป่าเลยไม้เบญจพรรณ นะครับโน่นไม้ที่ก็สร้างบ้านครับในอนาคตสร้างบ้านแต่ปลูกไว้ก่อนครับ ข้างหลังนู้นจะเป็นป่าอยู่หนึ่งป่าครับนะเป็นสวนเลยมุมหนึ่งด้วยเป็นมุมเดี๋ยวจะวันหลังจะถ่ายให้ดูครับ แล้วก็ นะครับฝั่งนี้ นะครับฝั่งนี้อันนี้ก็เป็น นะอันนี้เป็นสะเดาครับนะสะเดานะสะเดาบ้านเราเนี่ยครับสะเดาผมบ้านเราเนี่ยครับนี่ นะครับ3 ปีเหมือนกัน นี่ตรงนี้อยู่ตรงนี้2 ต้นนะครับอยู่ตรงนี้2 ต้น นี่ดูนะครับ นะ อันนี้เป็นตะเคียนครับอันนี้เป็นตะเคียนทองต้นนี้เป็นตะเคียนทองครับนะฮะ นี่ตะเคียนทองครับ นี่กำลังสวยทีเดียวครับ3 ปีกว่าเหมือนกัน นะครับตะเคียนทอง และนี่ยางนาครับนี่ต้นดูครับนี่ยางนานะฮะยางนาดูนะครับ ต้นใหญ่มากนะครับร่มรื่นสบาย อันนี้ต้นนี้เป็นจำปาทองครับจำปาทองดูนะครับ3 ปีเหมือนกัน นี่จำปาทองนะครับเนื้อไม้สวยมากอันนี้ครับ อันนี้ยางนานะครับยางนาเนี่ย3 ต้นที่ว่าซื้อมา วันนั้นครับต้นนี้ใหญ่มากเลยนะครับแตกลายแล้วนะครับ นี่ก็ยางนาเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นมะฮอกกานีนะครับอันนี้มะฮอกกานีใหญ่มากเหมือนกันโตเร็วครับไม้โตเร็ว นี่ครับดูครับมะฮอกกานีนะครับนั่นก็เป็นมะฮอกกานีตรงนี้มะฮอกกานี3 ต้น นะครับมะฮอกกานี3 ต้น แล้วก็จำปานะตอนนี้จำปาทองแต่ว่าอันนี้ยอดด้วนไปแล้ว อันนี้กันเกลานะครับนี่กันเกลานะครับดูกันเกลาก็ไม้มีประโยชน์มากมายครับ นี่มะฮอกกานีครับ อันนี้ก็ยางนานะครับยางนานั้นก็จักทอง นะครับ อันนี้ไม้พยอมครับไม้พยอม นะครับนี่ไม้พยอม นี่ก็ยางนาครับ อันนี้ตะตอครับ <laughs> น่าตะตอ นะครับ ตรงนี้เป็นมะเฟืองหนึ่งต้นครับมะเฟืองหวานหนึ่งต้นอันนี้ปลูกเล่นๆเอาไว้ แล้วก็เป็นไม้สัก นะครับ ไม้สักแล้วก็อันนี้เป็น มะฮอกกานีเหมือนกันนะครับ มะฮอกกานี อันนี้กระถินนรงค์นะครับกระถินนรงค์ครับ นะครับ อันนี้ ต้นใกล้นี่ก็เป็นตะตอครับตะตอแต่อันนี้เป็น มะฮอกกานีครับมะฮอกกานีต้นนี้ใหญ่มากทีเดียว นะ มันก่อนพอดีนะตรงนี้ สุนัขตายหนึ่งตัวก็เอามาใส่มาขวางตรงนี้ต้นนี้ยังเล็กๆครับโอ้โหโตเร็วมากทีเดียว นะครับนี่นะครับนู่น ข้างในก็เป็น ส่วนข้างฝั่งนู้นครับฝั่งนู้นก็จะเป็นไม้ป่าแบบนี้เหมือนกันครับเป็น ฝั่งนู้นจะเน้นสะเดานะครับสะเดาบ้านนะครับมากมายสะเดาเทียมนะครับฝั่งนู้นตลอดเลยตลอดแนวนะครับ นี่ครับ ข้างในนั้นก็เป็นไม้ไผ่ครับอันนั้นเป็นไม้ไผ่ ข้างนั้นข้างโน้นเป็นไม้ไผ่ข้าวหลามกาบแดง หนึ่งแถวแล้วก็ไม้ไผ่ กิมซุง ตรงลืมแรงสองแถว แล้วก็เป็น ไอ้ สร้างมนไผ่สร้างมนอยู่3แถว นะครับ สร้างมนอยู่3แถว แล้วก็นู้นก็สร้างไพรนะครับสร้างไพร1แถว ตรงนี้ครับได้ถนน1สายเมื่อวันคืนครับนะ พอดีให้ก็มาขุดบ่อปลาบ่อเก็บน้ำนะครับ แล้วก็เลย เขาแกว่งถนนออกมาได้ถนน1สายถนนสายนี้จะเป็นสายหลักต่อไปครับมันจะทะลุไปข้างหลังเลยนะครับไปถึงไม้ป่าข้างหลังเลยครับ เนี่ยมันจะไปถึงโน่นแล้วครับไม้ป่าข้างหลังเลยเนี่ยครับ ข้างหลังไปชนสวนไม้ป่าเลยครับแปลงไม้ป่าข้างหลังนะครับแล้วก็ ฝั่งนี้ฝั่งข้างฝั่งนี้ก็เป็น ที่บ้านพักฝั่งโน้นก็เป็นสระน้ำแล้วก็ฝั่งข้างหน้าตรงนี้มุมตรงนี้ที่ถ่ายดูเมื่อกี้ก็เป็น สวนผลไม้นะครับต่อไปจะเป็นสวนผลไม้หรือไม้ พืชผักสวนครัวอะไรต่างๆจะอยู่มุมนี้ครับ โอเคครับวันนี้จะให้ดูประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็โชคดีครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี นะกดไลค์กดแชร์ผมด้วยก็แล้วกันครับจะได้ไม่พลาด นะมีเรื่องราวดีๆจะได้ พูดคุยให้ฟังครับนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ